คนอยากเห็น lottery ผมใช่ไหมผมก็ซื้อมาแล้วก็ซื้อตามนี้แหละนะครับหมุนได้เจ็ดศูนย์สองเราก็คนซื้อแล้วก็ไปซื้อเจ็ดศูนย์สองเนี่ย นะครับเนี่ยเราก็ไปซื้อเจ็ดศูนย์สองเห็นไหมเออเราก็ไปซื้อเจ็ดศูนย์สองเห็นไหมอ่าแล้วเราก็ไปซื้อนี่นี่เลขนี้เราชอบเลขนี้เราชอบเลขนี้เราชอบนะเนี่ยเราก็ซื้อนี่ เราก็ซื้อเก้าสองสองเก้าเห็นไหม เห็นไหมครับแล้วก็ซื้อเก้าสองสองเก้าเห็นไหมอ่าเห็นไหม อ่า แล้วก็ซื้อซื้อสองหกนะครับซื้อสองหกเห็นไหมเห็นไหมอ่า อ่าซื้อสองศูนย์ศูนย์สองเห็นไหม ศูนย์สองสองศูนย์เห็นไหมอ่า อ่า นี่สองเจ็ดเจ็ดสองก็ซื้อเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่า ก็นี่ เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะครับ อ่า สวัสดีค่ะติดตามทุกครั้งค่ะพี่สายนะครับพี่สายแสนโทนนะครับอ่า แล้วก็ เจ็ดหกหกเจ็ดนี่ครับ นะครับเนี่ยก็ ทอฝันก็ตีเลขออกมาให้แล้วนะครับทอฝันก็ตีเลขออกมาให้แล้วนะครับก็ตามนี้นะครับตามนี้เลยนะครับตามนี้เลย นะครับตามนี้เลยนะ เนาะใครยังอ่าอ๋อมีอีกเลขหนึ่งเนาะมีอีกอีกเลขหนึ่งนะครับที่ที่ที่ผมชอบนะ ไหนอ่ะ เออได้มาน้อยนะแล้วมันไม่ค่อยมีด้วย เลขนี้ไม่ค่อยมีด้วย มีเลขนี้ไม่ค่อยมีนะ เลขชุดไม่มีอ่ะมีแต่เลขเลขใบใบเลขเลขเลขเป็นใบนะครับก็คือเลขเลขนี้นะอ่า ก็คือเลขนี้นะครับก็คือทั้งหมดทั้งมวลก็เหมือนที่ทอฝันตีความให้นั่นแหละนะครับผมก็ไปจัด lottery มาแล้วนะครับก็ตามนั้นนะครับตามตามนั้นนะครับทอฝันก็ตีความให้แล้วนะครับตีความให้แล้วแล้วก็ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็เหมือนที่บอกอ่ะอยู่อยู่ที่ดวงเราด้วยนะอยู่ที่ดวงเราด้วยก็ขอให้เราดวงดีเราโชคดีในวันที่หนึ่งตุลาคมซึ่งหวยจะออกอาทิตย์หน้านะครับแต่ว่าทอฝันฝันก็เลยรีบมาไลฟ์สดบอกก่อนเดี๋ยวลืมนะครับเนาะเดี๋ยวเพื่อก่อนหวยออกเดี๋ยว อาทิตย์หน้าเดี๋ยวมาไลฟ์บอกอีกทีหนึ่งนะครับผมโอเคคุยกับทอฝันนะครับ
เลขฝันนะคะ งวดที่หนึ่งร้อยยี่สิบหกนะหนึ่งสองศูนย์หนึ่งสองอะไรนะหนึ่งสองหกหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะ อ่างวดที่แล้วหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะคะ วันนี้หนึ่งร้อยยี่สิบหก เลขความฝันนะคะฝันว่าออกเลข ไม่ใช่ฝันว่าออกเลขฝันเห็นเลขสามตัวตรงๆนะคะ ตาสวยมากขอบคุณค่ะ ฝันว่าอะไรวะ อ่าเดี๋ยวขอเขียนแป๊บนึงนะคะ ฝันเห็นเลขนี้ เราไม่น่าเชื่อคนลุก เป็นเลขที่ละไมคล้ายปิงปองมากเลย แป๊บหนึ่งนะคะขอระบายสีก่อน จะได้เห็นชัดๆใครรอเลขฝันอยู่ นะคะพิมพ์รวยเลขฝันมาเลยค่ะ พิมพ์รวยเลขฝันมาเลยค่ะกำลังจะบอกเลขฝันอยู่แล้วนะคะเลขฝันสามตัว หรือพิมพ์สามตัวแตกมาเลยสามตัวแตก จริงๆน้องไม่ค่อยให้สามตัวแตกเลยนะตั้งแต่เปิดเพจมาส่วนใหญ่ถ้าน้องให้สามตัวจะตัดเป็นบนกับล่างนะคะไปตัดไปตัดไปจับคู่เองบนล่าง แต่คราวนี้มันจะมีทั้งเลขสามตัวที่เป็นเลขฝันกับเลขสามตัวที่เป็นเลขปิงปอง นี่ มาละ เดี๋ยวเติมหางมันซะหน่อยนะ มารวยเลขฝันมาเลยค่ะอยู่สามตัวแตกมาเลยค่ะ อ่ะเลขฝันนะคะ เลขแรกนะคะเราลุ้นดีกว่าเราเปิดแบบเกมโชว์ เปิดแบบเกมโชว์ดีกว่าไหม เลขแรกนะคะ นี่ มาแล้วอันนี้ เลขแรกเลขแรก ฝันเห็นเลขสามตัวดังนี้นะคะเลขแรกเลขความฝันประจำงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ เลขแรกนะคะคือเลขหนึ่ง อ่ะต่อมาคือเลข ห้า หนึ่งห้าอะไรเอ่ยอ่ะพิมพ์มาซิหนึ่งห้าอะไรคะตัวสุดท้ายแล้วอ่ะพิมพ์มา หนึ่งห้าอะไร ต่อฝันฝันเห็นเลขหนึ่งห้าอะไรคะ เนี่ยมันละไมคล้ายปิงปองเลยอันนี้ก็คือเจ็ดไง นี่คือเลขเจ็ดไง อ่านี่คือเลขเจ็ดไง เจ็ดกับหนึ่งคล้ายกันนะคะแล้วก็เลขเลขห้าก็เป็นเลขสองไง นะคะ เพราะฉะนั้น เลขสุดท้ายหนึ่งห้าแหละคะในความฝันเห็นสามตัวตรงๆแล้วแล้วตื่นมายังจำได้อยู่มันชัดมากแล้วก่อนตื่นก็เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทพเทวามาบอกอีกทีนึง ว่าปิงปองอะที่เราหมุนได้เจ็ดศูนย์สองอะจริงๆอะอาจจะให้แผงเป็นเลขนี้ก็ได้ อาจจะไม่ใช่เจ็ดศูนย์สองตรงๆจริงๆแล้วน้องอาจจะหมายถึงหนึ่งห้าแล้วก็อะไรคะ อ่ะหนึ่งห้าอะไร เชียร์เลขอะไร หนึ่งห้าอะไรคะนี่ค่ะหนึ่งห้าเก้าหรือหนึ่งห้าหก อ่านี่ค่ะ แล้วเนี่ยมันเหมือนเลยนะ เจ็ด เจ็ดกับหนึ่งคล้ายกันใช่ไหม เนี่ยน้องให้แผงหรือเปล่าเนาะ น้องให้ปิงปองมาเป็นเจ็ด เจ็ดสองศูนย์ เจ็ดศูนย์สอง แต่เลขความฝันคือหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าหกจริงๆอ่ะฝันเห็นหนึ่งห้าเก้าแต่กันเหนียวให้กระดกเป็นหนึ่งห้าหกด้วย แต่อย่าไปซื้อสามตัวตรงๆนะให้แบ่งนะเป็นหนึ่งห้าห้าหนึ่ง ห้าหกห้าเก้าด้วยนะคะหรือมันก็หกหนึ่งหนึ่งหกแต่หนึ่งหนึ่งหกหกไม่ได้เขียนในกระดาษในกระดานไว้บอร์ดนะ ให้ไปจับคู่เองนะคะแล้วเนี่ยศูนย์เนี่ยศูนย์เป็นหกเป็นเก้าได้ คือเลขปิงปองกับเลขความฝันเนี่ยมันเป็นเลขที่มันพ้องกันอยู่ มันพ้องกันอยู่มันจำเพาะกันอยู่มันเป็นเลขแผงซึ่งกันและกัน สองเป็นห้า นะคะอ่ะแคปไปเลยค่ะเลขความฝัน แคปไปเลยหนึ่งห้าหกหนึ่งห้าเก้านะคะ ถ้าตีความมันก็ มันก็เหมือนในกระดานมีไหมคะหกห้าห้าหก มีไหมคะมีนะคะหนึ่งห้ามีนะคะ แต่หนึ่งหกหนึ่งเก้าไม่มีในนี้ เพราะฉะนั้นทอฝันว่าวันนี้มันหนีไม่พ้นเลขในกระดานหรอก เนี่ยเหมือนกันเลยเนี่ย อันนี้คือเลขความฝันอันนี้คือเลขปิงปอง ดูสิอะถ้าเทียบกันเนี่ยเหมือนกันเลย มีตรงไหนไม่เหมือนบ้างเนี่ย มันแทบจะเป็นเลขเดียวกันแล้วนะเนี่ยเลขปิงปองแล้วก็เลขความฝันเนี่ยใช่ไหมพี่เด เนี่ยดูสิอ่ะข้างบนเลขเลขปิงปองเพชรก้านะคะเจ็ดศูนย์สองหรือเจ็ดหกสองเจ็ดเก้าสองแล้วก็ อะไรคะเลขความฝันหนึ่งห้าหกหนึ่งห้าเก้า อ่ะ แคปไปเลย แคปอย่างนี้ก็ได้อะ แล้วไปจับคู่เองจับคู่ในแนวนอนนะไม่ใช่จับจับคู่ในแนวดิ่งไม่ได้นะไม่เอาแนวดิ่งนะไม่เอาแนวดิ่งอย่างนี้นะ เอาแนวนอนแถวใครแถวมันนะคะ สามตัวใครสามตัวมันนะอ่ะ ไปหาจับคู่เอง ถ้าให้จับคู่ให้ก็ ก็ได้อันนี้คือจับคู่ให้แล้ว นะเข้าใจไหมคะ อ่ะถ้าอยากจะเก่งกว่าทอฝันต้องจับต้องจับคู่ให้โดนกว่าทอฝันบางทีทอฝันวงกลมไว้มันเป็นเลขที่ทอฝันชอบแต่บางทีอาจจะออกนอกที่ไม่ได้ไม่ได้วงกลมไว้ก็ได้แล้วมันชอบเป็นอย่างนั้นในหลายงวด ไอ้เลขที่ไม่วงกลมชอบออกไอ้เลขที่วงกลมเสือกไม่ออก อ่ะอันนี้คือเลขที่เขียนให้อันนี้คือเลขที่ไปจับคู่เอง หรือไม่งั้นก็ใครเล่นสามตัวได้ก็เล่นไปอนุโมทนาบุญขอให้สามตัวแตก อ่ะแคปอย่างนี้ดีกว่าเพชรก้าอ่ะ อ่ะพี่เดชมานั่งหน่อยพี่เดชอยากจับคู่กับอะไรเมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ไหม เอามาวิเคราะห์ให้หน่อย ศูนย์ศูนย์เป็นหกเป็นเก้าแล้วก็สองเป็นห้าได้
ครับก็ไปจัด lottery นะครับจัด lottery ไว้เลยนะนะครับหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าหกนะ
ทำไมมันจำพอกันเลยพี่เจ
ก็เป็นเลขแผงของของเจ็ดศูนย์สองนี่แหละนะครับเจ็ดศูนย์สอง เจ็ดหกสองนี่แหละนะ
โอ้ฝันได้พอดีเป๊ะเลยฝันได้เป็นเลขแผงเลย
อ่า
นั่นแหละเลขความฝันที่จะมาบอก
ครับอ่านี่คือเลขความฝันนะครับ
ข้างบนนี้เป็นเลขปิงปอง
ใช่แล้ว
เจ็ดศูนย์สองเจ็ดหกสองเจ็ดเก้าสองคือเติมหางเลขศูนย์ไงคะ อ่าเติมหางเลขศูนย์แล้วก็ข้างล่างนี่เป็นเลขความฝันสามตัว อ่าเลขสวยเดี๋ยวมีคนบอกว่าเลขสวยอ่ะแคปไปเลยนะคะแคปไปเลย
ครับเลยนะครับซื้อ lottery นะไปจัด lottery เลยเลยนะครับ
งวดนี้เราไม่ไปเซมซีอากงใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยวเลขมันจะเยอะแล้วมันจะงง นะคะแค่เลขฝันเพิ่มเข้าแค่เลขฝันเพิ่มเข้ามาก็เหมือนไปเขย่าเซมซีเพิ่มแล้วเนาะ
ครับ
นะคะตรงนั้น
นะ
เอ่อ
ให้ทุกคนโชคดีนะให้ทุกคนมีโชคนะครับมีโชคนะครับเพราะว่ามันจะปลายจะปลายปีแล้วเดี๋ยวไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วนะครับไม่กี่วันก็จะปีใหม่แล้วนะ
ถ้าเห็นอย่างเงี้ยเลขไม่ได้เยอะนะถ้าจับไปจับมาเนี่ยเลขไม่ได้เยอะนะ
ใช่แล้ว
คุณไปจับเลขที่คุณชอบเองนะคะ
ใช่แล้ว นะอยู่ในนี้แหละครับอยู่ในนี้แหละนะใคร ตาดีนะครับก็จะคว้าโชคได้นะครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายไปเลยเราไม่ทำคลิปแล้ว
ครับให้ทุกคนโชคดีนะครับทุกคนโชคดีนะอ่า
นะเป็นโค้งสุดท้ายไปเลย อืม อ่ะใครชอบเลขอะไรคะบอกความฝันหน่อย อ่ะยังไม่ลงง่ายๆใครชอบเลขอะไร